สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกสร อดอกทุเรียน ว่าเกสรทุเรียนเนี่ย อันไหนเป็นตัวผู้ อันไหนเป็นตัวเมีย สีขาว สีขาวด้านนอกเนี่ย ที่เป็นสีขาวด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็คือเกสรตัวผู้ ที่เป็นละอองรอบนอกของดอกทุเรียนหมดเลย ส่วนเกสรตัวเมียเนี่ย จะอยู่ตรงกลาง ตรงกลาง และมีสีเหลือง จะมีสีเหลืองอยู่ตรงกลาง นอกนั้นรอบของเกสรตัวเมียเนี่ย จะเป็นเกสรตัวผู้ทั้งหมด คราวนี้วิธีการผสมเกสร ถ้าอยู่ต่ำหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ต่ำ ไม่ถือว่าอยู่สูงมาก ตามที่มือเราเอื้อมถึงเนี่ย เราผสมเอาตรงๆเลย เอาเกสร ของ ตัวผู้ เอาจับไปชนกับเกสรของตัวเมียได้เลย ในกรณีที่ต่ำๆนะครับ ส่วน ที่อยู่สูงๆเนี่ย เราต้องใช้ไม้กวาดหรือ อะไรที่เป็นก้านฝอยละเอียดละเอียดนิดนึงเพื่อปัดเกสร ให้เขา ดึงออกมาเลยครับ ไม่งั้นพรุ่งนี้เช้าก็ร่วงหายหมดแล้ว เนี่ย จะดึงเอา ง่ายๆเลย ดึงเอาเห็นชัดๆเลย แล้วก็เราก็ไป จิ้ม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 ที่เกสรตัวเมีย เพื่อให้ละอองเกสรตัวผู้จับที่ละอองเกสรตัวเมียในการผสมเกสรทุเรียน พอถึงพรุ่งนี้เช้า ดอกที่บานตอนกลางคืนเนี่ย เกสรเขาก็จะร่วงหมดแล้ว ร่วงหมด คราวนี้สาเหตุที่ร่วงเนี่ย เขาอยู่ได้แค่ไม่เกินคืนเดียวเท่านั้นครึ่งคืนหรือว่าประมาณคืนเดียวเท่านั้นก็หมดแล้วครับ จะหมดเกสรแล้ว ทีนี้ทำยังไงตอนกลางคืนดอกบานแล้ว ไม่ให้เกสรตัวผู้มันร่วง ก็มีวิธีเดียวคือผสม ตอนกลางคืนต้องมาผสม ผสมเกสรให้เขา หมดแล้วเปลี่ยนใหม่ ถอดเอาเลยครับ ไม่ต้องกลัว มีเยอะแยะ ผสมให้เขาไอ้นี่เป็นทั้งพวงเลย แล้วก็ผสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ที่ไหนที่ต่ำๆนะครับ แต่ถ้าสูงมากๆเราใช้ไม้กวาดดีกว่าจะเร็ว จะทำงานได้เร็วขึ้น ครับไม่งั้นก็ปัดของตัวมันเองนี่แหละครับ มันจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่แล้วด้านข้าง ปัดปัดผสมผสมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เขาติด ติดผล แล้วค่อยมาคัดเพศอีก มาคัดอีกทีหนึ่งว่า จะเหลือกี่ลูก แล้วต้อง ลูกไหนที่เราจะเอาอันนี้ก็คือเกสรเขาร่วงไปแล้วตั้งแต่เช้า ก็ผสมไปครับ ผสมไปเรื่อยๆ จำนวนเกสรทั้งหมดโอ้โหตอนนี้ เพียบครับ อยู่บนต้นดอกขาวเต็ม ดอก ของทุเรียนจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมกลิ่นหอมมาก อ๋อยังมี ผึ้งยังไม่ยอมนอนก็มี อ่ายังมีตัวผึ้ง กลางคืนนะครับเนี่ยนี่กลางคืนผึ้งยังมาเลย เออนึกว่านอนกันไปหมดแล้ว นี่ฮะอันนี้คือ อันนี้เกสรอะไรนี่ เออ วันนี้ดอกบานเยอะมากครับนี่เยอะมาก ตอนนี้ ต้องหาไม้กวาดกรณีที่สูงสูง ต้องหาไม้กวาดผสมให้เอา สูงมากเราไม่ไหว ปีนตามไม่ไหวครับ ต้องผสมอย่างเงี้ยปัดปัดเกสรตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็ร่วงหายหมดแล้ว แล้วก็เกสรอันใหม่ จะมีสีขาวอยู่ด้านข้างเนี่ยเกสรอันใหม่ก็เตรียมที่จะแตกขึ้นมาเพิ่มอีก อันนี้ก็ปัดอ่ะ อ่า ส่วนอันสูงสูงทำไง สูงก็ต่อไม้อย่างเดียวโอ้ยต้องหาไม้ยาวสามเมตร อ่าเนื่องจากไม้เราสูงไม่พอแล้วครับ สูงไม่พอ ต้องหาไม้ที่ยาวกว่านี้ ไม่ถึงละ เอาเฉพาะเท่าเท่าที่เอาถึงก่อนครับ นี่คือการวิธีการผสมเกสรของ ผสมเกสรของทุเรียน เยอะมาก วันนี้ออกดอกเยอะมาก เอาละครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ